NAD เนี่ยก็คือย่อมาจากนะคะ nicotinamide adenine dinucleotide นะคะซึ่งเป็นโมเลกุลที่จริงๆ คือเราค้นพบกันมานานมากแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยช่วยในเรื่องการสร้างพลังงานให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์ของร่างกายเรานะคะแต่ที่มีความโด่งดังในภายหลังนี้ เป็นเพราะว่าดรเดวิดซินแคลร์เนี่ยได้พบว่าตัว NAD ตัว NAD เนี่ยค่ะเขาไปเป็นส่วนประกอบของตัวเอนไซม์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันไปทำหน้าที่ให้ตัว DNA หรือว่าสารพันธุกรรมของเราเนี่ยมันมีความคงทนถาวรมากขึ้น ช่วยชะลอวัยได้ ก็เลยทำให้เขาเป็นที่โด่งดังขึ้นมาค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับตัว NAD เนี่ยในหลาย ๆ ด้าน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับเรื่องความเสื่อม ไม่ว่าโรคอะไรที่เกิดจากความเสื่อมเนี่ยเขาก็จะพยายามลองใช้ตัว NAD เนี่ยเข้าไปช่วยบรรเทาอาการดู หลักๆเลยก็จะเป็นกลุ่มพวกโรคสมองเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า neurodegenerative นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีการเอาตัว NAD เนี่ยเข้าไปช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ประสาทนะคะ หรือในปัจจุบันนี้ก็มีการใช้เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่นในกลุ่มพวกนักกีฬานะคะ ได้มีการนำมาปรับใช้เพื่อที่จะให้ตัวกล้ามเนื้อค่ะมีการสร้างพลังงานได้มากขึ้น ทั้งในกลุ่มที่ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพหรือ performance ของนักกีฬานะคะ หรือว่าในกลุ่มนักวิ่งมาราธอนที่มีการอักเสบของกล้ามเนื้อมากๆอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับตัวฮอร์โมนเนี่ยตัว NAD เนี่ยเนื่องจากบอกว่าเขามีส่วนช่วยในเรื่องการสร้างพลังงานของเซลล์ทุกเซลล์ดังนั้นเนี่ยในตัวเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนพวกนี้ค่ะพอเขาได้ NAD เข้าไปเนี่ยค่ะความสามารถในการสร้างฮอร์โมนของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมได้บ้างนิดนึง หรือว่าอาจจะคงสภาพอยู่ได้นานนะคะก็เลยทำให้สามารถที่จะช่วยชะลอวัยในด้านนี้ได้ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยได้มีการนำตัว NAD เนี่ยค่ะเข้าไปใช้อันนี้ก็คือมีงานวิจัยตีพิมพ์เลยนะคะว่าเขาช่วยเพิ่มคุณภาพของตัวไข่สำหรับคุณแม่ที่ต้องการที่จะทำพวก IVF อย่างเงี้ยค่ะเขาจะช่วยเพิ่มคุณภาพของไข่ประสิทธิภาพของตัวไข่ของคุณแม่ได้ โดยเฉพาะคุณแม่ที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะมีงานวิจัยตีพิมพ์ออกมาว่าค่อนข้างมีประโยชน์ในการทำ NAD ช่วยก่อนที่จะทำ IVF นะคะ แต่ถ้าตั้งครรภ์ไปแล้วนี่ไม่แนะนำให้ทำนะคะ แล้วก็แนะนำทำเมื่ออายุเยอะพอประมาณนะคะ เหมือนกับพอเราใช้ร่างกายเราเยอะไปพอประมาณ คือมันจะดีในกลุ่มที่มีความเสื่อมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เสื่อมใช่ไหมคะ เรามีตัว NAD เพียงพออยู่แล้วในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ เติมเข้าไปมันก็ไม่ได้เข้าไปช่วยอะไร เพราะเรามีพออยู่แล้วค่ะ แต่ในคนที่ขาดอย่างเช่น มีการอักเสบติดเชื้อมากๆ อย่างเช่น หลังภาวะติดเชื้อโควิด -19 อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นนักกีฬา หรือว่าเป็นโรคอะไรต่างๆ นานาที่มีการอักเสบเขาก็จะช่วย โดยเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณอายุ 30-35 ปีขึ้นไปอะค่ะ ถ้าเมื่อเราตัดสินใจที่จะทำ NAD นะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดตามที่เราต้องการนะคะก็แนะนำว่าให้ลองปรึกษาหรือว่าคุยกับคุณหมอที่ให้บริการดูนะคะว่าถ้าสมมุติเราทำไปแล้วในกรณีที่ถ้าเรามีปัญหาในด้านนี้ทำแล้วเนี่ยมีประโยชน์คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่เสียไปไหมหรือว่าควรจะได้ประโยชน์สูงสุดในด้านไหนอายุเหมาะสมแล้วหรือยังหรือว่าปัญหาของเราสามารถแก้ได้ด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยหรือว่าไม่ควรทำ NAD ในเวลานี้อย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอจะสบายใจสุดค่ะ